เพื่อนๆคะ รู้ไหมว่า ทุกๆวันเราก็จะถามว่ากินอะไร กินอะไร กินอะไร แล้วก็จะมาจบที่อาหารตามสั่ง ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ส่วนมากเมนูที่เรากินก็คือกะเพราหมูกระเทียม ข้าวผัด มีอยู่แล้วแค่นี้ อาทิตย์หนึ่งก็จะต้องมี ก็ไม่กะเพราก็กระเทียมก็ข้าวผัดเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมากินร้านหนึ่ง อยู่ในซอยถนนกะออมนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสน.นางเลิ้ง ร้านเป็นบ้านคนนะคะ แต่ขอบอกว่าให้เดินเข้าไปก็ต้องรอคิว เพราะว่าลูกค้าแน่นตลอด ไปกี่รอบก็แน่นตลอด โทรสั่งจองก็ต้องมานั่งรอนะจ๊ะ อร่อยแค่ไหนถามใจเธอดู แต่ว่ายอมรอ รอได้ เพราะร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ เมนูก็จะมีหลากหลายเลยนะคะ ต้มยำ ต้มยำกุ้ง แกงจืด กระเทียม กุ้งหมึกหมู ผัดกะเพรา ไข่เจียว ไข่ดาว ไก่ทอด ส้มตำก็มีนะคะเพื่อนๆ อาหารตามสั่ง ข้าวแกง ก๋วยจั๊บ มีทุกเมนูร้านนี้ครบวงจร อยากจะกินอะไรสั่งได้หมดเลยจ้า อันนี้ก็เป็นข้าวหมูทอดนะคะ แล้วก็จะมีก๋วยจั๊บ วันนี้แม่ค้าทำก๋วยจั๊บ ร้อนๆเลยจ้า ดูหม้อเครื่องแน่นๆเลยนะจ๊ะ เครื่องแน่นๆ ข้าวแกงในวันนี้ก็จะมีต้มแซ่บกระดูกหมู ชิ้นเบ้อเร่อเลย แกงจืดเต้าหู้หมูสับ ปั้นเป็นก้อนเลยจ้า แกงอ่อมมะระนะคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ น้ำพริกปลาทูป่น อันนี้ก็แซ่บเลยจ้า ตามมาด้วยผัดหน่อไม้ขาหมูนะคะ ตามสั่งก็จะมีข้าวผัดหมู ข้าวผัดกุ้ง น่าทานใช่ไหมล่ะ กุ้งตัวโตๆเลยจ้า กะเพราหมูกรอบไข่เจียว วันนี้เราก็มาเก็บภาพอาหารตามสั่งกันนะคะ อันนี้หมูกระเทียมใส่วุ้นเส้นจ้า ผัดกะเพราเนื้อนี่ก็อร่อยมากจ้า มาทุกครั้งต้องสั่งเลย ไว้เรามาทานข้าวกันใหม่นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ